สวัสดีค่ะ พี่น้องนักสะสมทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ จากทางช่องรุ่งเรืองชาแนล2513 ก่อนอื่นก็ขอฝากให้พี่น้องนักสะสมทุกท่าน ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเราอย่างสม่ำเสมอ วันนี้เราจะมาให้สาระความรู้เกี่ยวกับเหรียญที่ไม่มีราคานะคะ ลักษณะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แล้วก็จะมาขอประกาศรับซื้อเหรียญ2 บาท สีทองเหลืองรัชกาลที่ 10 นะคะ มีลักษณะอย่างไรนั้น ขอให้แอดมินวัฒนันให้ข้อมูลต่อไปนะคะ
ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมครับ ครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะจากทางช่องรุ่งเรืองชาแนล2513นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำนะครับข้อมูลนะฮะ เกี่ยวกับเหรียญที่ยังไม่มีราคานะครับ นะก่อนอื่นนะฮะเราก็มาอัปเดตรายการนะครับที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ ก็มี B04 นะครับ B05 B07 B08 นะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องรุ่งเรืองชาแนลนะครับยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูรายการนะครับรายการ ลักษณะเหรียญที่ยังไม่มีราคานะครับ นะช่วงแนะนำนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเหรียญที่ยังไม่มีราคาเล่นหากันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะฮะกรุณาดูคลิปกันให้จบนะครับ คลิปของเรานะครับทำเป็น2ช่วงนะครับช่วงรับซื้อกับช่วงแนะนำนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงแนะนำนะครับให้ ข้อมูลความรู้กับพี่น้องนักสะสมนะครับ ครับมาดูกันนะฮะลักษณะเหรียญแบบนี้นะครับ นี่คือเหรียญ2 บาทนะครับ สีทองเหลืองรัชกาลที่9นะครับ ลักษณะเหรียญแบบนี้นะครับไม่มีราคาเล่นหานะครับ เนื่องด้วยไม่ได้เกิดจากการผลิตนะครับ นะเหรียญลักษณะนี้ไม่ได้เกิดจากการผลิตนะครับ มีลักษณะเหมือน ถูกขัดเจียลบนะฮะ ด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับลักษณะนี้นะครับไม่ได้เกิดจากการผลิตไม่มีราคานะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพี่อุทิศนะครับ คุณพี่จักรพงศ์นะฮะ คุณพี่ปีชาคุณพี่พรรษานะครับ นะคุณพี่อมรรัตน์นะ คุณน้องสุกัญญาคุณนะครับ พี่บุญรอดนะครับ คุณมะหลีนะครับ นะ คุณน้องไอด้านะฮะคุณน้องวิไลลักษณ์นะฮะ น้องเจนจีลานะครับขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ ที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจกับทางช่องของเรานะครับ ทั้งสองช่องเลยนะครับ ครับมาดูลักษณะด้านหลังนะครับ นะฮะ ลักษณะเหรียญนี้นะครับ ลักษณะเกิดจากนะฮะตกเครื่องซักผ้านะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นะฮะ นะพื้นผิวเหรียญนะครับ ถูกลบ เลือนนะออกหมดเลยนะครับ นะ ด้านกลางเหรียญก็มีลักษณะนูนขึ้นมานะครับ ลักษณะนี้นะพื้นผิวเหรียญนะได้สัมผัสกับก้นถังนะครับ นะก็ได้หมุนไปนะครับ ทำให้เกิดลักษณะเหรียญแบบนี้ขึ้นนะครับ เหรียญนี้นะครับไม่ได้เกิดจากการผลิตนะครับ ไม่ได้เกิดจากการผิดพลาดจากโรงกษาปณ์นะครับ แบบนี้ไม่มีราคานะครับ นะไม่ควรเก็บสะสมนะครับ ครับและขอขอบคุณนะครับ พี่น้อง FC นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางสุราษฎร์ธานีนะ ทางกระบี่ทางสตูลทางนครศรีธรรมราชนะครับนะ ระยองจันทร์ตราดนะครับ สุโขทัยพิษณุโลกนะเพชรบูรณ์นะครับนครสวรรค์กำแพงเพชรนะครับ สุพรรณบุรีชัยนาทนะครับ นะ ศรีสะเกษกาฬสินธุ์อุบลราชธานีอุดรธานีนะครับ ขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ ครับเรามา ดูช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญ2 บาทนะครับเหรียญ2 บาท สีทองเหลืองนะ รัชกาลที่10นะครับทุกปีพ.ศ.นะครับ ที่มีลักษณะตามภาพตามคลิปนะครับ เหรียญนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะฮะคุณพี่สุกิตนะครับคุณพี่สุกิตนะครับ นะ ได้ความอนุเคราะห์เหรียญมาให้นะครับ นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลังแบบนะครับ เหรียญหลังแบบนะครับ นะฮะ นะครับ ด้านหัวด้านก้อยนะครับ นะ เป็นด้านก้อยทั้งสองด้านนะครับอีกด้านหนึ่งนะฮะตัวหนังสือนะครับ จะกลับนะครับตัวหนังสือจะกลับนะครับ นะ ลักษณะแบบนี้เขาเรียกเหรียญหลังแบบนะครับ นะครับ เหรียญลักษณะนี้นะครับ นะ เกิดขึ้นจากการผลิตนะครับนะ บางท่านนะ ก็ให้ข้อมูลมานะครับเหรียญลักษณะนี้นะครับ นะ ได้เกิดการปั๊มผิดพลาดนอกกรมบ้างอะไรบ้างนะครับ นะข้อมูลจริงๆนะครับข้อมูลจริงๆเราก็ยัง หาข้อยุติไม่ได้นะครับหาข้อยุติไม่ได้นะครับ แต่ในกลุ่มนักสะสมนะครับ ในกลุ่มนักสะสมเหรียญกระสาบนะครับ ก็มีการนิยมเล่นหากันนะครับ เราจึงมาประกาศรับซื้อวันนี้นะ แต่พี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับพบเจอนะครับ เหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ ที่มีด้านก้อย2ด้านนะครับอีกด้านหนึ่งตัวหนังสือนะครับจะเป็นตัวหนังสือกลับกันนะครับ นะ ในกลุ่มนักสะสมจะเรียกเหรียญหลังแบบนะครับ สภาพสวยๆนะครับ นะ สภาพสวยๆนะครับ ทางช่องของเรานะครับยินดีนะครับ นะให้ราคา 2,000 บาทนะครับ ให้ราคา 2,000 บาท ขึ้นอยู่กับสภาพผิวเหรียญนะครับขึ้นอยู่กับสภาพผ่านการใช้งานมามากน้อยเพียงใดนะครับ นะครับนี่คือเหรียญลักษณะเหรียญหลังแบบนะครับ นะเหรียญนี้ต้องให้เครดิตนะคุณพี่สุกิตนะครับ นะคุณพี่สุกิตนะครับ ที่ส่งเหรียญเข้ามานะครับ ให้กับทางช่องของเรานะครับ สรุปกันว่านะครับวันนี้นะครับ เรามาประกาศรับซื้อนะครับประกาศรับซื้อเหรียญ2 บาท สีทองเหลืองนะครับ ของรัชกาลที่10นะครับ ทุกปีทุกพ.ศ.นะครับ ที่มีลักษณะตามคลิปนะตามภาพนะเท่านั้นนะครับ นะ ก็คือเหรียญลักษณะที่มี ด้านก้อย2ด้านนะครับและด้านหลังอีกด้านหนึ่งนั้นนะครับเป็นตัวหนังสือกลับกันนะครับ นะในกลุ่มนักสะสมนะจะนิยมเรียกหากันว่าเหรียญหลังแบบนะครับ เรามารับซื้อนะครับวันนี้เรามาประกาศรับซื้อนะครับ ครับแล้วก็ขอรบกวนนะครับการส่งรูปมาประเมินราคานะครับ นะ ให้ส่งเข้ามาในเวลา 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มเท่านั้นนะครับ นะครับ เรายินดีนะครับ ตอบทุก คำถามนะครับ ตอบทุกท่านนะครับ นะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนักสะสมไว้เพียงเท่านี้นะครับ นะ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะ จงประสบโชคดีนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ